สวัสดีค่ะ วันหยุดนี้มีเมนูผัดถั่วแขกแบบบ้านๆมาแนะนำนะคะ พร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำถั่วแขกที่ล้างทำความสะอาดและเด็ดหัวและก็หางเรียบร้อยแล้วมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ยาวประมาณ2นิ้วค่ะ เมื่อวานไปเดินตลาดเห็นแม่ค้าขายถั่วแขกสวยๆทำให้นึกถึงเมนูนี้ค่ะ ถ้าเป็นที่บ้านต่างจังหวัดจะยิ่งสดและสวยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเด็ดจากต้นมาประกอบอาหารเลยค่ะ ปอกเปลือกกระเทียมออกให้หมดนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมหัวเดียวก็พอค่ะ เมื่อปอกเปลือกกระเทียมแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ จากนั้นซอยพริกหรือสับให้ละเอียดนะคะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกได้ค่ะ แต่บ้านนี้ทานไม่เผ็ดขอแค่นี้ก็พอค่ะ เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อทอดถั่วแขกก่อนที่จะนำไปผัดนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็นำถั่วแขกที่หั่นแล้วไปทอดค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้ำมันกระเด็น ล้างถั่วแขกเสร็จก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ สังเกตว่าถั่วของเราเริ่มตึงและก็กรอบเป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นตักพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ หากพูดถึงเมนูผัดถั่วแขกแบบนี้นะคะ สามีเคยไปทานอาหารจีนมาแล้วติดอกติดใจ จึงอยากให้ทำกินที่บ้านค่ะ นำกระทะตั้งไฟอีกครั้ง ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ เมื่อกระเทียมหอมแล้วก็ใส่พริกลงไปผัดค่ะ ส่วนตัวจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แต่หากเป็นต้นตำรับอาหารจีนจะใส่พวกเหล้าจีน ซอสเต้าซี หรือโรยด้วยงาขาวค่ะ เมื่อส่วนผสมได้แล้วก็ใส่ถั่วที่ทอดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านต่างจังหวัดจะไม่ทอดถั่วแบบนี้นะคะ แต่จะนำถั่วไปลวกหรือไปต้มให้สุกก่อน แล้วค่อยนำมาผัดอีกครั้งค่ะ ขอใส่น้ำเปล่าและน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ หากเป็นอาหารจีนจะออกแห้งๆและรสเค็มๆค่ะ แต่ว่าเราทำกินเองก็ปรุงรสตามที่ชอบเลยนะคะ เมื่อปรุงรสได้แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ